ก็ยังเด็ดเหมือนกัน
เออเอา
นะคะ ที่ทายคนอื่นออกรายการน่ะฟันธงชั่วชั่วชั่ว
ครับ
แต่พอเราไปดูที่บ้าน
เออ
พูดเรื่อยๆไม่เห็นฟันธงเลย
ฮะ เอ้า
แล้วก็เรื่องคู่ก็เหมือนกันคบกันมาตั้งหลายปีแล้ว
อืม
ยังบอกว่าจะแต่งงานบอกว่าให้รอดูไปสักก่อนอีก 2 ปีค่อยแต่งอันนี้อธิบายทีละอย่าง
อื มครับ ครับ
นะคะ หนึ่ง ที่บอกคนอื่นแล้วฟันธงชั่วชั่วพ่อมือเขาสวย
เออ
นะคะแล้วทำเงินเดือนแค่ 20,000 กว่าบาท
โอ้
เราก็ไม่ได้ว่าหรอก
อืม
นะคะเขาบอกเงินไม่พอใช้เราก็บอกทำให้นู่นเสริมสิทำให้นี่เสริมสิ
ครับ
ทำไม่เป็น
อื
ไอ้นี่ก็ไม่เป็นไอ้นั่นก็ไม่เป็น
ม ครับครับ
แล้วลายมือก็ไม่สวยเลยนะคะเสร็จเรียบร้อย
ครับอืม เออเออเออ
แล้วก็มาบอกว่าพูดไปเรื่อยๆว่าดวงชะตาไม่เห็นฟันธง จริงๆน่ะที่ครูไม่อยากจะฟันธงเพราะถ้าพูดไปตรงๆเนี่ยนะ
ครับ ครับ ครับ
ก็จะเสียใจแล้วก็พูดแบบถนอมน้ำใจ
อืม
ว่าน้องก็ประคองไปนะพยายามหาที่ เสริมให้ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าจะพูดตรงๆแบบวันนี้ก็ลายมือเนี่ยห่วยแตก
ครับครับ
มือห่วยแตกมาก
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ยังไม่มีความสามารถแนะให้ก็ไม่เอา
อืม อืม
ถ้าพูดตรงๆก็ต้องพูดอย่างนี้แนะให้ไม่เอาแล้วยังคิดอยากจะรวยแล้วเอาที่ไหนมารวย
อืม
แล้วที่ไอ้เรื่องแฟนเนี่ยนะว่าคบกันมาหลายปีกำลังจะแต่งเนี่ยทำไมให้รอไปอีก2
ครับ ครับ
ปีก็คบกันมากี่ปีก็แล้วแต่อีก2 ปีเขาจะตีนถีบหัวมึงส่งแล้ว
อ๋อ
เข้าใจไหมถึงบอกให้เลย2 ปีไปก่อนแล้วค่อยแต่ง แล้วว่าอีก2 ปีเขาก็ไม่เอามึงแล้ว
อืม
เราถ้าเราพูดอย่างเงี้ยมันก็จะเสียกำลังใจ
อืม
เราก็คบกันไปก่อนนะถ้าจะพูดตรงๆบอก2 ปีเขาก็ไม่เอาแล้วถีบหัวส่งอ่ะถ้าพูดอย่างนี้เอาไว้ไหมเอาไหมถ้าจะเอาตรงอ่ะ เราก็พูดแบบถนอมน้ำใจแล้วก็หาว่าเราพูดไปเรื่อย
อืม
ๆคือพูดอย่างนี้ถือว่าให้เกียรติแล้ว
อืม
ถ้าจะพูดตรงๆว่าลายมือไม่สวยเลย
อืม
ชาตินี้แย่แน่อย่าพูดอย่างนี้เหรอ เราก็ไม่พูดเราก็พูดเรื่อยๆ
ตอนนั้นจิตเมตตามาพอดี
จิตเมตตามาตอนนี้มาดูใหม่ครูจะไม่เมตตา ถ้าใครบอกให้
แต่ถ้าต้องการแบบให้พี่แบบพูดตรงๆนะก็บอกพี่นีได้
บอกเลยค่ะพูดไม่ต้องเกรงใจ
บอก แบบนี้จะได้เพราะว่าพี่จริงๆแล้วเห็น
เอาเลย
character อย่างนี้นะจริงๆแล้วเป็นคนที่จิตใจดีมากแล้วก็บางทีปุ๊บเกรงใจอย่างเงี้ย
อ่าฮะ คือเราพยายามวางแผนให้ไอ้นู่นก็ไม่เป็น
ครับ ครับ
ทำไอ้นี่สิไอ้นี่หนูไม่ชอบ
อืม อืม
แล้วเมื่อไหร่หนูจะรวย
อืมศาสตร์ของพี่พัชนีเนี่ยครับมันจะเน้นที่การกระทำเพราะการกระทำมันจะเปลี่ยนนะฮะ
ค่ะ
ลายมือจะเป็นแผนที่นะฮะบอกจังหวะเวลาที่คุณจะโชคดีโชคไม่ดีนะฮะอันนี้มันเลยพอถึงจังหวะโชคดีคุณต้องทำ
เอาอย่างนี้ดีกว่า
ถ้าคุณไม่ทำคุณก็ไม่ดี
ตอนนี้อยากไม่มีน้ำในตุ่มเลย
ครับ
แต่อยากได้น้ำที่บอกว่าเดี๋ยวปีหน้าฝนตกท่วมบ่า
เออ ครับครับ
ท่วมบึงท่วมหนองเลยไปลองสิ
ครับ ครับ
หนูไม่เอาเหนื่อย
อืมอืม
เอากระป๋องไปตักไม่
ใช่
หนูไม่อยากหนูอยากให้น้ำมันลอยเข้ามาในบ้าน
อืม
มีไหม
นั่นแหละฮะ
บางคนก็บอกเดี๋ยวหนูก็ไปตักพอใช้
อืม
พอฝนตกหนักๆคว้าอะไรไม่ทันก็เอาแก้วไปใบหนึ่ง เมื่อเอาแก้วไปรองน้ำฝนหนึ่งปีตกทีแล้วแก้วนั้นใช้น้ำหมดไหม
ครับ อืม
แป๊บเดียวก็หมด
ใช่
แต่ถ้าคนรู้จังหวะคนสู้ชีวิตเอาแท้งรองเลย
ครับ
รองมันทีเดียว100แท้งมีเหลือใช้ไหม
ใช่ ใช่ใช่